ล่าสุดนี่นายวัชรินทร์นะครับกงแก่นเท้านะครับหรือว่าพ่อแบมเนี่ยพยานปากสำคัญในคดีนี้นะครับเปิดใจว่าหลังจากที่มีผลการตัดสินออกมา
อืม
แกกลัว
กลัวเพราะว่า
แกกลัวสิเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแกให้การไปแบบนึง
เออ
อ่าแล้วตอนนี้ออกมาเนี่ยแกกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายแก
เพราะว่าแกยังอยู่บ้านกกอกป่ะ
ใช่ถูกต้องนะครับหลังจากคดีนี้เปิดออกมาแบบนี้แกก็กลัว
ใช่ไหม ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับหลังจากที่ผลการตัดสินออกมาเนี่ยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญจากหลายฝ่ายเลยนะ
อืม
ที่ออกมาวิเคราะห์ในการพิพากษาของศาล
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทนายสมเกียรตินะครับทนายสมเกียรตินี่คือเป็นคนที่เคยช่วยคดีของลุงพลมาก่อน
ตอนนั้นคนช่วยลุงพลเยอะนะเมื่อก่อน
อ่าอ่าเนี่ยทนายสมเกียรติออกมาช่วยนะครับเสร็จช่วยไปช่วยมาตอนนี้มีผลการตัดสินของศาลออกมาเนี่ยแกก็ออกมาชมคณะผู้พิพากษาเว้ย
เยอะมาก อืม ว่า
บอกว่าแม้คำพิพากษาเนี่ยจะระบุนะครับว่าหัวหน้าศาลกับอธิบดีภาคสี่
ครับ
มีความเห็นแย้ง
อืม
นะครับแย้งว่าแบบเอ๊ะว่ามันยังมีเหตุควรสงสัยที่จะน่าจะยกฟ้องเรื่องนี้ไป
อืม
อ่าแต่ว่าความเห็นแย้งเนี่ย ไม่ไม่ได้ทำอะไรศาลที่เคารพเลย
ครับ
ศาลยังมีความเป็นอิสระในการตัดสินเรื่องนี้นะครับซึ่งดูจากพยานหลักฐานแล้วก็มอบความเป็นธรรมให้กับสังคม
อ๋อ
นับว่าเป็นความกล้าหาญนะครับและก็เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้